ไลฟ์สดเด้อ สวัสดีครับ พบกับผมครับ กิ๊ก ชาแนล บ่าวภูไทเช่นเคยครับ ย่างเนื้อคือเก่าครับเพื่อนๆ มื้อนี้ เมนูเย็น ย่างเนื้อหมกปลาสวายครับ ทางใดฝนตกแน่น้อ ซื้อเนื้อมา 100 ครับนี่ มาละย่างแฮมๆ ครับ ย่างเนื้อครับ อันนี้ กินแต่หมูหลาย เปลี่ยนเป็นเนื้อแน่ มุมเก่าครับ หน้าบ้านครับ คือเก่า มื้อนี้ไลฟ์จัก 10 นาทีพอครับ มีหลายๆ พอดีเนื้อสุก พอดีเนื้อสุกครับ